ยิงลักษณะที่สองคือการยิงแบบโบราณสมัยมีตะปูเข็มเวลาจะยิงแผงอย่างนี้ ก็จะตัดไม้อักให้ได้สี่เหลี่ยมตัดไม้อักให้ได้สี่เหลี่ยมก่อน แล้วก็จะนำโครงมาวางทากาวแล้วก็เอาไม้อักให้วางตามโครงแล้วตอกตะปูปัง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 รอบ แล้วจากนั้นเอากบมือหรือกบไฟฟ้าใสปรับนิดหน่อยให้มันได้เรียบ นั่นคือสมัยนั้นไม่มีปืนลอยนะครับก็เลยใช้ตะปูเข็ม จึงเหมาะแก่การ ยิงโครงตามไม้อักแล้วอีกรูปแบบหนึ่งเคาน์เตอร์นะครับ นี่ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ เคาน์เตอร์ตัว S เคาน์เตอร์รูปงูเคาน์เตอร์อะไรก็แล้วแต่มันยิงโครงเป็นแผงสี่เหลี่ยมก่อนไม่ได้ ต้องตัดไม้อักให้ได้ตามรูปแล้วตัดโครงหรือตัดโครงยิงตามให้เกิดความให้ ตามนี้ให้เป็นรูปนี้ หรือไม่ก็ตัดแบบนี้ด้วย10 มิลให้ได้ตามรูปก่อน แล้วจากนั้นก็ยิงโครงให้มันเกินมาหน่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแบบ10 มิลนี่ไปทาบแล้วดอกลูกปืนกลิ้งตามมันก็ก๊อปปี้ให้มันเอง นั่นคือการยิงแผงแบบตามไม้อักเหมาะกับรูปแบบอิสระ